อืมมันกองไงลูกกลิ้งมันไม่วิ่ง
อืม ใส่ตัวไหนอะ ตัวยาวตัวสั้น อืม เนี่ย
อืมลูกกลิ้งมันหยุดใช่ไหม อ๋อลูกกลิ้งเสีย
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วโอเคพี่เดี๋ยวรู้ละ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับหนึ่งตัว
วันนั้นไปพี่เปลี่ยนให้พี่ตัวยาวตัวสั้น
ตัวสั้น ก็ถอดลูกกลิ้งล่างนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนสปริงนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ
วันนี้เนาะ
แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับลูกกลิ้งล่าง นะครับถอดมาสองตัวตัวนี้น็อตสองตัว ตัวนี้ลูกวินหมุนนะครับมีตัวเดียวนะครับน็อตตัวเดียว เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ ถอดตัวโยกตัวโยกตัวนี้นะครับ
ช่างเงินเดือนเยอะแยะเอาไปไว้ไหนหมดวะ
เอาเนี่ยว่าไป
ในธนาคาร
มาครับเรามาลองดูนะครับลองเปลี่ยนลูกกลิ้งนะครับที่เราถอดมานะครับ เอ่อตัวนี้นะครับคือเวลาชักนะครับ แล้วลูกกลิ้งไม่หมุนนะครับทำให้ตัวดึงลูกยางนะครับไม่ไปดึงยางนะครับไม่วิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับคือเป็น นะครับใบพัดกับสปริงด้านในของลูกกลิ้งนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ นี่ครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือใบพัดกับลูกปืนนะครับ ของตัวลูกกลิ้งนะครับ นะครับเป็นเป็นสปริงนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนค่อนข้างนะครับไม่ถ้าคนไม่เคยเปลี่ยนถือว่ายากครับแต่ถ้าเปลี่ยนประจำแล้วก็จะไม่ยากมากนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้นะครับสปริงมันล้านะครับมันทำให้ลูกกลิ้งไม่ดึงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนยากยังไงนะครับ มันก็มีสปริงหกตัวนะครับ ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ เรามาลื้อกันเลยครับผม อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าทำแบบสดๆนะครับ
แล้วก็ถอดฝานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะไม่มีฝานะครับรุ่นใหม่เขาจะไม่มีฝานะครับอย่างตัวนี้นะครับไม่มีฝานะครับ แล้วก็ไม่ต้องถอดนะครับตัวนี้เราก็ถอดฝาได้เลยนะครับก็ถอดฝาตัวนี้ ถอดฝานะครับที่เกะกะไว้หมดก่อนนะครับ
ถอดฝาเสร็จแล้วนะครับก็ ก็จะมีน็อตนะครับตัวที่เราต้องถอดก็มีน็อตฝั่งนี้นะครับ ก็มีน็อตฝั่งนี้นะครับ แต่เราต้องถอดหกเหลี่ยมด้านข้างก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ว่าจะบางบางบางยี่ห้อก็ น็อตเป็นเกลียวไม่เหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะการทำงานนะครับ ไม่แตกต่างนะครับ การทำงานไม่แตกต่าง นะครับขันออกนะครับ ขันออกเสร็จแล้วเราขันนั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ เป็นน็อตนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นหกเหลี่ยมหรือเป็นไขควงก็ได้นะครับ ตรงนี้บางครั้งมาก็เป็นหกเหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไขควงขันออกได้เลยครับ แต่เราขันตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้ครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียสองตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราถอดตัวนี้ได้เลยนะครับ นี้ได้เลยนะครับ อาจจะมืดนิดนะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้สว่างมากกว่าเดิมนะครับ นะนะครับ เราถอดตัวน็อตตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ชัดสว่างขึ้น แล้วเราก็ตอก ลูกกลิ้งตัวนี้ออกได้เลยนะครับ นะครับตอกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมาโผล่ลักษณะฝั่งนี้นะครับ โผล่ลักษณะฝั่งนี้นะครับ
อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องซูมให้เห็นกันชัดๆนิดนึงนะครับ มันเลยอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถอดมานะครับ
ก็จะมีตัวดันนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านนี้นะครับ ตัวดัน ดันเป็นลักษณะดอกไม้อย่างนี้ครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ไว้ดันสำหรับตัวนี้นะครับ ดัน ให้ฝืดนะครับ ฝืดหรือตึงหรือไม่ฝืดนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ออกมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับลูกกลิ้งนะครับ คือเราโยกไปทางได้ทางเดียวนะครับ อีกทางหนึ่งจะกลับเป็นตายนะครับ โยกขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่มันเสียนะครับ คือตัวสปริงกับตัวใบพัดด้านนี้นะครับ แต่ผมดูตัวนี้นะครับ น่าจะเกิดจากสปริงล้านะครับ ผมจะเปลี่ยนสปริงนะครับ เปลี่ยนสปริงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนใบพัดเราก็เปลี่ยนน็อตสองสามตัวนะครับ จะมีน็อตสามตัวนะครับ นะครับหนึ่งสองสามนะครับ ตามรูนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ เราบิดออกได้เลยครับ ระวังระวังสปริงเด้งหายนะ ระวังลูกปืนเด้งหายนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีลูกปืนกลมๆนะครับเล็กสามตัวนะครับแล้วก็จะมีสปริง นะครับข้างละนะครับข้างละสอง อันละสองนะครับตัวนี้ตัวตัวตัวใหม่ที่เปลี่ยนจะเปลี่ยนเอานะครับแต่ดูแล้วนะครับตัวนี้ไม่เสียนะครับผมจะดูว่าเสีย เปลี่ยนเท่าที่เสียนะครับตัวนี้นะครับน่าจะเป็นสปริงล้านะครับตัวนี้น่าจะเป็นสปริงล้านะครับผมจะเปลี่ยนสปริงนะครับสามตัว นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเปลี่ยนยังไงครับ นะครับเอาของเก่าออกเลยครับ นะครับนี่สปริงตัวนี้นะครับ ข้างละสองนะครับ นะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับจะยาวกว่าจะจะมีแรงกว่าครับตัวใหม่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับตัวเก่าจะสั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเป็นผมจะเปลี่ยนสปริงอย่างเดียวนะครับก็น่าจะใช้ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสปริงเก่าออกให้หมดนะครับ ช่องหนึ่งนะครับใช้สปริงสองตัวนะครับ เป็นหกตัวพอดีนะครับ เช็ด เช็ดคราบจระบีเก่าให้หมดนะครับ นะครับก็จะเป็นรูปร่างที่เราจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น ลูกกลิ้งรุ่นใหม่นะครับเขาจะเป็นลักษณะลูกปืนนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ จะง่ายขึ้นนะครับคือปอกเขาจะเป็นลักษณะตอกนะครับเป็นลูกปืนตลับนะครับ เราเพียงแค่อัดเข้ากับอัดออกก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมีแบบ แบบลูกใบพัดเดิมนะครับรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นแบบปอกนะครับแบบแบบเรียกลูกปืนตลับนะครับ แต่นี่ยังเป็นรุ่นเก่าก็ใช้แบบใบพัดนะครับ ค่อนข้างจะเปลี่ยนยากนะครับอ่าผมก็จะเปลี่ยนสปริงก่อนครับ อ่าสะอาดแล้วนะครับใส่จระบีนะครับกันหลุด สามช่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่สปริงใหม่นะครับ ทั้งหมด ช่องละสองตัวนะครับก็เป็นหกตัวนะครับ ตัวนี้นะครับมันมีสองฝั่งนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนฝั่งเดียวก่อนนะครับ สองฝั่งก็คือฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ผมเปลี่ยนฝั่งเดียวนะครับก็น่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ใส่นะครับครบนะครับ ช่องละสองตัวนะครับ ก็เรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลูกปืนใหม่นะครับเพราะลูกปืนเก่าไม่มั่นใจนะครับต้องเป็นลูกปืนใหม่ไปเลยนะครับ ลูกปืนใหม่ก็ เราก็เรียงไปที่ที่เดิมนะครับ สามตัวเลยนะครับ มีลูกปืนเก่าแล้วก็เขี่ยวไปนะครับ จระบีไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่เยอะเดี๋ยวมันจะทำให้ปิ้นนะครับปิ้นออกมานะครับ แล้วก็ใส่จระบีนะครับกันหลุด นิดหนึ่งนะครับ อย่างละนิดนะครับฝั่งละนิด เสร็จแล้วนะครับสิ่งสำคัญนะครับเราต้องใช้สายเคเบิลพายนะครับตัวนี้ สายเคเบิลพายที่รัดสายไฟนะครับ ใส่ง่ายนะครับโดยการรัดเข้าไปตัวนี้นะครับ นี่คือสูตรเป็นสูตรตายนะครับของช่างนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ทราบกันนะครับช่างส่วนใหญ่จะไม่ทราบเลยนะครับว่าใช้วิธีนี้ง่ายสุดนะครับ นะครับ รัดนะครับ รัดนะครับมันก็จะไม่หลุดเห็นไหมครับจะใส่ง่ายนะครับ อืมเห็นไหมครับ รัดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาปลอกเก่านะครับสวมเข้าไปได้เลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ปลอกเก่านะครับสวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เข้าไปแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราใช้ตะไคร้ตัดนะครับ อ่าตัวนี้ครับเราใช้ตะไคร้นะครับตัดตรงเคเบิลพายนะครับ นะครับ ตัดเคเบิลพายให้ขาดนะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่ช่างไม่ทราบนะครับตัวนี้ อ่าเสร็จแล้วนะครับ หลุดไปแล้วเราก็ดันเข้าไปกันนะครับแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ มันจะหมุนได้ทางเดียวนะอีกทางหนึ่งจะไม่ไม่หมุนนะครับ อ่าเดี๋ยวประกอบคืนที่ครับ
เห็นไหมครับสวยงามนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกอบพื้นที่ครับ
เราก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนใส่ทุกครั้ง ที่ฝุ่นนะครับเอาให้หมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นเป็นแหวนดันนะครับ แล้วก็เป็นสลักนะครับ อ่าแหวนดันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร่องนะครับเราให้ตรงน็อตนะครับเป็นร่อง ให้ตรงนะครับ โอเคตรงนะครับ อ่าแล้วก็เราก็หมุนดูนะครับว่าอย่าให้ฝืดมากนะครับเพราะว่าตัวสปริงนี้จะคอยดันนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวดันของสปริงทีหนึ่ง เอาให้เสมอนะครับพอดีพอดีนะครับอย่าให้ฝืดมากเลยให้ตึงมากนะครับ แล้วก็มาใส่น็อตตัวข้างๆนี้อีกทีหนึ่ง นะครับไม่ยากเลยครับแต่เมื่อก่อนนะครับการทำลูกกลิ้งตัวนี้ ช่างนี่ไม่กล้าทำนะครับเพราะว่าใส่ลูกปืนไม่เข้านะครับ มันยากมากนะครับแต่ตอนนี้นะครับช่างก็มีเทคนิคตรงนี้นะครับช่วยได้เยอะ และช่วยได้ดีนะครับถูกถูกหลักเลยนะครับซึ่งไม่ค่อยทราบกันนะครับ สมัยก่อนนะครับช่างเจอลูกกลิ้งนะครับกลัวนะครับ ไม่กล้าซ่อมนะครับกลัวกลัวใส่ลูกใส่ลูกปืนไม่เป็นนะครับ อ่าแล้วก็ใส่แหวนใส่น็อตไปเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อก ตัวนี้ให้แน่นนะครับ เท่านี้ก็สมบูรณ์แล้วครับเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นทางเดียวนะครับ ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ดูกันครับใส่เครื่องจักรดูกันนะว่า จะใช้งานได้ปกติไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดินนะครับ
เออเสียงนิ่มอ่ะ
นะครับ
นิ่มอ่ะ
ไม่ไม่แล้วนะครับนะครับดึงแล้วครับดึงแล้ว เออ โอเคตัดตัวนี้พี่ เรียบร้อย ลองเลยพี่ เกี่ยวกับการตั้งอ่ะ
ทำไมส้นได้มันยาวจัง
ต้องยาวหน่อยๆ
เกี่ยวกับตั้งแบบไหนปกติมันก็เป็นอย่างนี้มันก็ เป็นแค่ได้โดดอย่างเดียว
เห็นไหมครับลูกกลิ้งดึงแล้ว
เนี่ยยาวเกิน
อ่าโอเค
เพิ่งโอเคดิพี่ยัง